เอาบอลมานี่ สวัสดีครับ วิเคราะห์บอลเต็งบอลเด็ดทุกวันกับผู้สนับสนุนหลักลังสิตเบ็ดจบในที่เดียวแน่นอน และประกันความมันแบบนี้กับเอาบอลมานี่ สวัสดีครับ การแข่งขันฟุตบอลยูโรระหว่างสโลวาเนียกับเซอร์เบีย เอาบอลมานี่ ขอวิเคราะห์เลยเลยกันนะครับ สโลวาเนียแผนการเล่นอยู่ที่ 4-4-2 คาดเดาของทีมเนี้ยสโลวาเนียต้นยูโรนะครับ 2024 โดยการเสมอเดนมาร์กมา 1-1 นัดแรกซึ่งเป็นผลการแข่งขันที่ดี ทีมมีฟอร์มการเล่นมั่นคงไม่แพ้ 7 นัดหลังสุดนะฮะ การมีผู้รักษาประตูอย่าง ยาน โอบักนะครับช่วยในการป้องกันของทีมได้แข็งแกร่งนะฮะแล้วมาดูนะครับแผนการเล่นของเซอร์เบียนะฮะวันนี้จะแก้เกมสโลวาเนีย 3-4-1-2 นะครับสถานการณ์ของเซอร์เบียนะแพ้ให้กับอังกฤษมานัดล่าสุด 1-0 และแม้จะตอบโต้ในครึ่งหลังแต่ไม่สามารถทำประตูได้นะครับผมมองดูว่านะฮะรูปเกม2คู่นี้เซอร์เบียนะฮะกับสโลวาเนียนะครับวันนี้เป็นอีกหนึ่งคู่ที่น่าสนุกแน่นอนนะครับที่ผ่านมานะฮะเซอร์เบียชนะมา 3 เสมอ 2 และวันนี้บอกเลยว่านะครับเซอร์เบียต้องกำชัยเพราะว่าทั้งสองทีมนะฮะไม่มีทางนะครับหรือไม่แพ้ไม่ได้นะครับแพ้เก็บกระเป๋ากลับบ้านทันทีนะฮะมาดูตัวนักเตะผู้เล่นนะฮะของสโลวาเนียกองหน้านะครับอันครันสปอล่านะครับเบนจามินเซนโกและกองกลางอาดัมกาเนสตาเซลินยานเอ็มลาการนะฮะและมาดูตัวนักเตะของเซอร์เบียกันบ้างนะครับนะฮะตัวกลางตัวรุกนะฮะดูซานทาดิสนะครับแล้วก็กองหน้านะครับ2ตัวนะครับนี่ส่งมานะครับอเล็กซานดามิสโดวิชนะครับดูซานวลาโอวิชนะครับผมบอกเลยนะครับว่าวันนี้นะฮะวิเคราะห์ของเกมนะครับสโลวาเนียฟอร์มการเล่นที่มั่นคงในช่วงหลังโดยเฉพาะการป้องกันการแข็งแกร่ง และการโจมตีที่มีประสิทธิภาพนะส่วนทางด้านเซอร์เบียแม้จะเริ่มต้นไม่ดีนัดแรกแต่มีความสามารถในการสร้างโอกาสการโจมตีประสิทธิภาพ ดีแน่นอนนะครับวันนี้ขอวิเคราะห์เลยด้วยกันเป็นอีกหนึ่งคู่นะครับที่เอาใจไปเลยกับเอาบอลมานี่ผมตีได้เลยแล้วกันนะฮะเสมอ 1-1 สโลวาเนีย 1 เซอร์เบีย 1 คู่นี้นะครับถ้าใครต่อมาลองได้เลยนะจ๊ะ ขอบคุณเนี่ยผู้สนับสนุนหลักนะหลังสิทธิ์จบในที่เดียวสวัสดีครับ